สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ผู้บ่าวผู้บ่าวออกเลาะ ไม่ได้ไปร้านค้าไม่ได้แต่งชุดนะ อยู่แถวแถวเลาะเลาะบ้านนะคะ วันนี้
เขาเดินกินหญ้าอ่อนนะ
กินหญ้าอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวแต่งชุดก็รอให้เต้ยว่างก่อนเนาะเดี๋ยวจะแต่งชุดสีฟ้านะคะ ให้นะคะ นะคะ ให้ปล่อยให้น้องหัดดึงหญ้ากินเองนะคะ
หอบเลยหอบเลยหอบ หอบเพื่อนอ่ะ
เออ ดูเพื่อนสี่ขา พอเบสเตรียมขยับเพื่อนสี่ขา เตรียมตั้งหลักรอ เต็มเลย เห็นเห็นเห็นน้อง เห็นน้องออกจากหลักไม่ได้นะ ออกมาทั้งหมดเลยนะ โอ้เจออะไรล่ะร้องฮะ เจอหยัง ห้องเห็นหยัง ฮะ
มาลุง
ฮะ จะไปหาลุงบ่ ไปหาลุงปะ ไปหาลุงกัน มันเขี้ยวดากน้อยๆเนี่ยนี่ อยู่กับพี่เต้ยนี่นิ่งมากเลยนะ อยู่กับแม่นี่ โอ้
โอ้นุ่มตั้งนาน
นู โวยวาย มีการโวยวาย โอ้ ลุงหายร้องเลย <laughs> เออ ลุงหาย ก็เจ้าของข้าได้กินอยู่เนาะ เออ เตยมันทางไปหาแม่น้ำเตย ได้กินแม่พอ เออ ได้กินแม่ด้วย ได้กินกินแม่พลอย โอ้ยร้องใหญ่เลย เออเขาเขามากับแม่พลอยบ่อยนะคะ โซนนี้นะคะ โอ้ร้องหาแม่ โอ้ยเด็กหน่อย เด็กหน่อยห่องหาแม่เด้อบัดนี้ อุ้ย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  มากับแม่บอยโซนนี้ ทำไมโซ่พัน เพราะว่าพี่พี่ต้องหัดโซ่พาดคอด้วยนะ เพราะว่าเป็นการฝึกน้องไปในตัวนะคะ โอ้ ลมแรง โอ้ย ลมแรง ชอบชอบหญ้าหญ้าแพทย์
เรียง
สเกินตัวหน่อยคลองอยู่ที่แย่งเลยตัวหนึ่ง
ตัวยังมันรวม
ตัวแย่งรวม เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้ เมื่อกี้เด็กน้อยโวยวายพอเห็นลุงแล้วเงียบ อ่ะ กินหญ้า อ่ะ อ่ะ พี่ก็ช่วยถอน อ่ะ ใส่ปาก เอา เอา เออเออเออโอ้ย ลมฟ้าลมฝนก็มาแล้ว อุ๊ยสบายใจ อุ้ยได้ออกมากินหญ้านอกบ้านสบายใจเด็กน้อย อุ้ย เอาพี่ควานก็ช่วยถอนเอา ตัว <laughs>